นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ และอร่อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ เราจะเอาไปทำมะขามแช่อิ่มค่ะ วันนี้เราก็จะมาเก็บจากต้นสดๆเลยนะคะเนี่ย นี่ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะคะ ที่มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเราได้ออกลูกเนาะ เพราะว่าเราปลูกน่าจะประมาณได้6ปีแล้วค่ะ 6-7 ปีแล้วค่ะ นี่ปีที่2นะคะ เขาก็จะออกเยอะหน่อยค่ะ ปีนี้เราก็เลยจะเอามาทำเป็นมะขามแช่อิ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็เก็บมะขามได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามะขามเปรี้ยวยักษ์สดๆเนี่ยนะคะ ไปทำแช่อิ่มกันค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะนี่ก็เป็นมะขามที่เราเก็บมานะคะ ได้ประมาณ1กระสอบเนาะ กระสอบเล็ก วันนี้เราก็จะใช้เป็นวิธีแกะเอาเปลือกมะขามเปรี้ยวยักษ์ออกนะคะ เราจะไม่เอาไปลวกกับน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็เคยเอาไปลวกกับน้ำร้อนแล้วทีนี้ทำให้เนื้อของมะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ยนะคะ หายไปเลยทำให้เสียไปทั้งหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนวิธีการทำใหม่ก็คือเราจะลอกเปลือก
ขวดโหลมา
มะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ยนะคะ ออกแบบสดๆเลยค่ะ เราจะค่อยๆแทะออกทีละนิดนะคะ ถ้าเราทำวิธีนี้เราก็จะได้เนื้อมะขามทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะไม่เสียค่ะ แต่ถ้าใครจะเอาไปลวกก็ได้นะคะ ถ้ากะเวลาถูกเนาะ ถ้าเอาไปลวกน้ำร้อนเอาลงแล้วก็รีบเอาขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้มะขามเราสุกได้นะคะ นี่เราก็จะเอามาล้างนะคะ เราลอกเปลือกมะขามออกเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ ให้สะอาดเลยค่ะ เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ต่อไปนะคะเราก็จะต้มเกลือนะคะ ต้มเกลือ วันนี้เราก็จะกะเอานะคะ เราจะใช้ประมาณ1ถุงเนาะเกลือ กับ น้ำครึ่งหม้อนะคะ เราก็จะต้มจนน้ำเดือดเลยนะคะ นี่ให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ปิด ไฟนะคะ พักไว้ ให้น้ำเย็นนะคะ นี่หลังจากที่น้ำเกลือที่เราต้มเย็นแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่ มะขามเปรี้ยวยักษ์ที่เราได้แกะไว้แล้วนะคะ เราก็จะแช่ไว้ประมาณ1คืนนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากให้เปรี้ยวก็ประมาณ2คืนเนาะ แต่นี่เราอยากให้มีอมเปรี้ยวอมหวานเราก็จะแช่ไว้ประมาณ1คืนนะคะ ใส่ให้เต็มเลยเนาะ นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเขาไว้เลยนะคะ ผ่านไป1คืนแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเกลือ ที่เราแช่ไว้นี้ เทออกเลยนะคะ พอเราเทออกเสร็จแล้วแบบนี้เราก็จะเอามะขามไปล้าง น้ำให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำอีกทีเพื่อที่จะเอาน้ำเกลือ ออกนะคะ อันนี้คือเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พอล้างเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เราก็จะเตรียมน้ำปูนใสนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นปูนขาวเนาะ เพราะว่าเราไม่มีปูนแดง แล้วก็จะคนคนคนแบบนี้นะคะ ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่นิดเดียว เสร็จแล้วก็รอให้น้ำปูนใสของเรานี่นะคะ ตกตะกอนค่ะ หลังจากที่เรารอให้น้ำปูนใสตกตะกอนแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำปูนใส ใส่ลงไปในมะขามเปรี้ยว ยักษ์นะคะ ที่เราได้แช่น้ำเกลือไว้แล้ว เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ4ชั่วโมงนะคะ เราจะไม่แช่นานเนาะ นี่ เสร็จแล้วก็ ปิดฝานะคะ เหมือนเดิม หลังจากที่เราได้แช่น้ำปูนใสได้ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะเอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ นี่ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะเอามาแช่ ในมะขามเปรี้ยวยักษ์ของเรานะคะ นี่ เราก็ใช้ น้ำครึ่งหม้อเหมือนเดิมนะคะ น้ำตาลประมาณกิโล อันนี้ประมาณ 1 กิโลนะคะ น้ำตาล นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะต้มให้เดือดเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็พักให้น้ำตาลที่เราต้มนี่นะคะ ให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะเอาไปแช่ในมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ หลังจากที่น้ำตาลเริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาแช่ในมะขามเปรี้ยวยักษ์ค่ะ ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้หวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาล ก็ต้มน้ำแล้วก็พักให้เย็นแล้วก็เอามาแช่แบบนี้ทุกวันนะคะ เราต้องต้มทุกวันค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะแช่อยู่ประมาณ 4 วันนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้เนาะ อร่อยมากเลยค่ะ กำลังดีเลยค่ะ แบบนี้เลย ทำเองง่ายๆเลยนะคะ สามารถ ถ้าเรามีมะขามเนาะ จะเป็นมะขาม เล็กก็ได้ หรือว่ามะขามเปรี้ยวยักษ์ก็ได้ ก็สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ